วันนี้คุณยายพาทำแกงคั่วไข่ใส่ใบชะพู ไข่แดงเยิ้มๆราดด้วยน้ำแกงคั่ว ใบชะพูหอมๆเข้ากันมากๆเลย พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ ใบชะพูก็งามๆค่ะ คุณยายก็เลยทำแกงใบชะพูให้กินซะเลย ปุ้ยชอบกลิ่นของใบชะพูมากค่ะ หอมอร่อย คุณยายนำใบชะพูมาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ เสร็จแล้วก็นำเอาก้านออก แล้วก็ฉีกให้เป็นพอดีคำค่ะ เราใช้ใบชะพูประมาณ ยี่สิบ ใบนะคะ แล้วคุณยายก็มาเตรียมในส่วนของโหระพาต่อเลยค่ะ คุณยายมีหน่อไม้สดต้มสุกก็เลยนำมาใส่ด้วยเลยนะคะ คุณยายจะใช้เป็นไข่เป็ดนะคะ เราชอบทานไข่เป็ดค่ะ เพราะว่าไข่เป็ดไข่แดงเขาจะเยอะแล้วก็ลูกใหญ่นะคะ เวลาเรานำไปใส่กับน้ำแกงร้อนๆ ไข่เป็ดของเราก็จะเป็นไข่ตานีเยิ้มๆ อร่อยมากค่ะ เสร็จแล้วมาเตรียมในส่วนของเครื่องแกง คุณยายใส่ขมิ้นลงไปประมาณหนึ่งช้อนนะคะ จากนั้นก็ตำให้ละเอียดเลยค่ะ เติมพริกแกงเผ็ดลงไปสามช้อนกลางค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะตำรวมกันเลย ก็จะมีกลิ่นหอมของขมิ้น แล้วก็สีน้ำแกงก็จะออกเหลืองนวลสวยงามนะคะ ใส่กะทิลงไป ห้าร้อยมิลลิลิตร ค่ะ จากนั้นก็นำพริกแกงที่เราตำไว้ลงไปผัดให้หอมเลย ผัดจนเครื่องแกงมีกลิ่นหอม กะทิแตกมันแล้วเราก็เติมกะทิส่วนที่เหลือลงไปค่ะ เติมหางกะทิหรือว่าน้ำเปล่าลงไป ห้าร้อยมิลลิลิตร ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายหนึ่งช้อน รสดีหนึ่งช้อน แล้วก็น้ำปลาอย่างดีอีกสามช้อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปรุงรสชาติตามที่เราชอบได้เลยนะคะ เติมหน่อไม้สดต้มลงไปค่ะ ตามด้วยใบชะพลู เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันเลยค่ะ เราจะต้มจนกว่าผักจะสลดนะคะ พอผักสลดดีแล้วน้ำแกงเดือดแบบนี้ก็ค่อยๆเทไข่เป็ดลงไปเลยค่ะ เราจะค่อยๆคนไข่เป็ดขึ้นมานะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่คนเดี๋ยวเขาจะไหม้ที่ก้นหม้อค่ะ พอไข่สุกดีแล้วเราก็ใส่ใบโหระพาลงไปเลย กลิ่นน้ำแกงหอมมากค่ะ นี่เป็นการกินแกงคั่วไข่ใบชะพูครั้งแรกของปุ้ยเลยนะคะ ไม่เคยคิดว่ารสชาติจะอร่อยขนาดนี้ เพราะว่าปุ้ยเป็นคนที่ชอบกินไข่แดงที่เป็นยางมะตูมมากๆเลยค่ะ ตักไข่มาหนึ่งฟองราดด้วยน้ำแกงร้อนๆ ไข่ตานีเยิ้มๆแบบนี้ ฟินมากเลยค่ะ ราดด้วยน้ำแกงอีกทีนึง ข้าวหมดหม้อค่ะ ถ้าใครชอบลองไปทำกันดูนะ อร่อยมาก คุณยาย confirm